เบิ่งดูเบิ่งนี่นี่นี่มันนี่เพิ่นเก็บสิดาให้จะสุเก็บหลาย เด้อันนี้สุกแล้วอ่ะนี่นะเอาทายเบิ่งเจ้าๆเกี้ยวมันนี่สีดาธรรมชาติเด้ออันนี้นะ
แซ่บดี
กินได้บ่มีใส่เคมีหยังบ่นี่
บ่
เอากินได้เนาะ กัดเบิ่งเด้อ
กินได้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยหยังเลยโอ้
อืม
กินได้
ย
แซ่บ
บ้านแซ่บ
ที่บ่น่ะง่อง
แซ่บเลยนะ
ง่องให้สุกพัดเน่าไปนำ
เอามั่งนั้นค่อยได้
อืม
มั่งนี่บ่
ยักเป็นแหน่งเลยนึง
น่าได้
นี่บ่
มันยิกเบิ่งโอ้มั่งนั้นหิยิกเบิ่งบ่
นี่นะ
อืม
พี่นะ
นี่
อ๋อน่ะ
ที่ด่าธรรมชาติเบิ่งแม่มักได้พุ่นน่ะเป็นแท้เป็นมา
เออ บ่
นี่
น่ะ
บ่สุกแล้วรุ่นนี้เนี่ย
นี่
น่ะ
พุ่นน่ะมักแท้มักมา
มั่งนั้นเด้โอ้นั่น
มันอันนั้นมัน
แซ่บแซ่บนี่น่ะ
มั่งใด
มันแดดมันบ่เห็น
นี่นะ
อืม
มาก
มาหึเจ้าทายมาหึ
คุณ
เออตอนนั้นมือเจ้านะนี่
ธรรมชาติมากหลายหลาย มาหนามื้อนี้มาหนาหญ้าเห็นบ่ สุเอาไล่พอละพอ พอแล้วพอแล้วเบิ่ง พอแล้ว
โอ้ยสี่ห้าหน่วยหนึ่ง
อืม พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเนี่ย
เออพอแล้วเอาไว้กินอยู่นี่
อ๋อ
เด้ได้สีดาเมื่อวานเนาะนี่ เด้ แซ่บ มันอนนาเป็นแมง
มองให้สุก
แต่ว่าหวานหวาน
มองให้สุกพัดเน่านำ
อืม อืม
อืม สีดาอยู่ฟาร์มหญ้าแม่แก้วแซ่บแซ่บเขาเจ้าปลูกธรรมชาติเนาะแม่แก้วก็มาเบิ่งฟาร์มหญ้าธุรกิจน้อยๆของครอบครัวแม่แก้ว เนาะตัวอยู่นี่ก็แม่นเรือนแรงงานเนาะที่ว่าแม่แก้วปันให้อยู่แล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดใบตาดินเอาเองเนาะผู้ใดอยู่ดนแม่แก้วก็ปันให้อยู่ แม่แก้วก็สิ ลงไปเบิ่งฟาร์มหญ้าธุรกิจครอบครัวน้อยๆพอได้อยู่ได้กินเนาะเพราะว่า อ่าแต่กี้ก็เฮ็ดใหญ่อยู่ตอนสามีอดีตสามีแม่แก้วยังเนาะอดีตสามีแม่แก้วเสียแล้วก็มอบให้พวกอยู่ฟาร์มหญ้าเฮ็ดแล้วก็แบ่งครึ่งกัน หญ้าก็ บ่พอขายช่วงนี้นะเนาะ ก็มีคนจำเงินไว้ก่อนอันนี้ก็หญ้าพร้อมเอาออก พร้อมเอาออกแล้วตัวนี้นะมันเต็มหมดละเช้านี้ก็สิได้เอาออกให้เขาเจ้า ตัวที่ว่ายืนอยู่นี่เขาเจ้าก็หาก็ปลูกได้ประมาณ สองทิศเนาะ อันนี้ก็พร้อมเอาออกหมดแล้วตัวนี้นะ งามหญ้านี่พอดีเต็มเสะก็ สิพอดีเป็นเป็นแผ่นดีหั่นแหละ แม่แก้วขายขายเนาะขายมาได้ประมาณ สาวสามสิบปีละเฮ็ดฟาร์มหญ้ามานี่เนาะเพราะว่าในประเทศลาวก็แม่แก้วเป็นเฮ็ด ผู้ทำอิฐนี่แม่แก้วก็ย่างมาเบิ่งแรงงานเขาเจ้า อันน่ะแซะหญ้า ปลูกเนาะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นแต่ละครอบครัวแต่กี้แม่นเฮ็ดรวม บัดนี้เฮ็ดเป็นแต่ละครอบครัว เฮ็ดไผเฮ็ดลาวก็บ่มีการบังคับกันเนาะแม่แก้วก็ขอแซะลองเบิ่ง เบิ่งคือสิว่าเฮ็ดง่ายแต่ว่าแม่แก้วแซะลองเบิ่งก็แซะได้เนาะแต่ว่าหากบ่เป็นแผ่นที่ปานใด <laughs> แต่ว่าต้องได้ใช้แรงเด้ ผู้ใดบ่มีแรงก็แซะบ่ได้ได้หญ้ามันสิขาดเนาะ มันก็มีวิธีแซะของมันหั้นแหละหญ้า คันเฮาดักดักส่วนลงลุ่มหลายมันก็สิเข้าลึก
หมุน สร้างมาบ่เป็น
มันก็สิส่วนเอาดินไปหมดเนาะเพราะว่าดินมัน
บ่เป็นแผนปานใดเนาะ สร้างมาบ่เป็นแผนปานใด
อัดแน่นละก็แซะได้อยู่ แต่ว่าหักมันก็ขาดเนาะ บ่คือเขาเจ้าผู้เขาเจ้าแซะเก่งหั้นแหละ อันนี้แซะปลูก
แจะออกสิแล้วเขาเจ้าก็สิมาจีบนะ
คันแซะให้ลูกค้านั่นสิแม่น บ่ได้แหละ อันนี้เขาเจ้าแซะปลูกแล้วเขาเจ้าปลูกดำหั้นแซะได้เนาะ อืม แซะลองเบิ่งแผ่นหนึ่งสองแผ่น แล้วก็มาเบิ่งเขาเจ้าปลูกเนาะ ปลูกวิธีปลูกก็บ่ยาก เขาเจ้าก็เอาจีกวางวางวางไว้แล้วก็เอาขี้ตมเนาะ เอาเลนขี้ตมมาซีดใส่ วิธีปลูกนี่นะ เพราะว่าปลูกเป็นแต่ละครอบครัวเนาะ แต่กี้แม่แก้วตอนอดีตสามีแม่แก้วอยู่หั้นจ้างเหมาเหมาเนาะ เหมาเฮ็ดเป็นเบิดทุกคนแล้วก็จะจ้างเหมา บัดนี้แม่นเฮ็ดเป็นแต่ละครอบครัว ผู้ใดทันเฮ็ดเอาไผเอาลาวเนาะ คันยามใดก็เฮ็ดบ่มีการบังคับกัน ขายแล้วก็แบ่งครึ่งกันเนาะ แม่แก้วก็เลยบ่ได้ไปนำไหลไปเบิ่ง มีแต่ว่าแม่แก้วรับออเดอร์เนาะ รับออเดอร์ให้เขาเจ้า รับออเดอร์ขายให้ แล้วก็แบ่งปันกันเนาะ โดย กิจกรรมแม่แก้วมื้อนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละเนาะ ไปฟาร์มหญ้าดนๆได้ไปเทื่อนึงไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งเขาเจ้า โอเค เป็นแนวใดก็กดไลค์กดแชร์สนับสนุนธุรกิจน้อยๆแม่แก้วเด้อ ขอบใจหลายๆ
เดี๋ยวเสียก็เป็นเด้อ